Zile. Limba thailandeză.
วัน ภาษาไทย
Luni.
วันจันทร์
Marți.
วันอังคาร
Miercuri.
วันพุธ
Joi.
วันพฤหัสบดี
Vineri.
วันศุกร์
Sâmbătă.
วันเสาร์
Duminică.
วันอาทิตย์
Azi.
วันนี้
Ieri.
เมื่อวาน
Mâine.
พรุ่งนี้
Nu uitați să vă abonați la canalul nostru.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา